ขา ขาซ้าย เดี๋ยว เอาขาซ้ายก่อนนะคะ ขาซ้าย
ยืดมืออย่าเป็น
ยาย
ย่อด้วย yb ย่อค่ะ อย่าร่อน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  เท้าเหรอ ไปวิ่งบนไปวิ่งไป ทำเป็น
ไป
ตัวเอกอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
ไม่ร่อนนะครับ เอียงข้างเดียวเลย รำแข็งแข็งไม่อยากให้ร่อน
ตั้งแต่ ข้างเดียวแล้ว
เพราะว่าร่อนกันเหมือนนกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ร่อนเหมือนนกกระดาษ รำนิ่งๆเป็นราชสำนัก ราชสำนักไทยด้วย เดินขึ้น เดินขึ้น เดินขึ้นมา ตัวเองเดินขึ้นมา
เดินเฉียงยืนขึ้นตรงกลาง
แถวเฉียง
ไปแล้วไป เร็วเร็วไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อันนี้เป็นวีแล้ว
พี่บีมลงไปข้างล่างนู้นนั่นแหละ ข้างล่างนู้นครับ นี่พี่ไก่นี่ไง อยู่ตรงกับพี่ไก่ฝั่งนู้นพี่พิมพ์ ฝั่งนู้น ใช่ไหมหรอ
ก็วันนั้นอยู่ตรงกลาง
อยู่ข้างหน้าหรอ
อยู่กลาง
อ๋อเหรอ แล้วใครอยู่ตรงกลาง
อ๋อเป็นเฉียงนี่ป้าต่อยอยู่แถวๆเนี้ย
ไม่เป็นแถวเฉียง
นี่ป้าต่อยอยู่ตรงนี้ เล็กๆนี่
อ้าวแล้วตัวน้องบินไม่ทันเหรอคะ
ร้อง
ป้าต่อยคือไงด้านหลังเหรอ พอพี่ไก่กลับตัวทุกคนต้องตีวงให้เร็วที่สุด
ไปต่อหางอ่ะ
เราต้องต่อหางแล้วก็
ต่อหางไหม
ใช่ต้องต่อหางเข้าไป
พี่ไก่มาอยู่ท้าย
คิวอยู่ท้ายสุดต้นไหน
เวลาเขาเดินอ่ะ
เรารอบนี้นะ
เดินทะแยงขึ้นมาเลยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
หัว
เพื่อจะมาทำท่านี้ไง12ที นี่หน่อยนี่หน่อย3 4 1 2 3อะไรนะ
เดินได้ เอาท่าดิบไปก่อนไหมไปไม่ถูกกัน ป้าต่อยก็ลืม
ท่าดิบทุกอาทิตย์เลย
เออ
อาทิตย์ที่แล้วก็ท่าดิบไปแล้วไม่ใช่หรอสอนไปแล้วอ่ะกินรีร่อนอ่ะ
ก็มาไม่ครบแล้วเขาก็เลยไปไม่ถูกกัน
และ นี่ไงผลของการมาไม่ครบ
เราอยู่ที่สอง
นี่
มันแล้วก็ไก่แล้วพี่พิมอยู่
ขาดพี่นรินทร์พรขาดไก่
อันนี้ไงพี่ไก่นี่เป็นพี่ไก่
นี่
อาออกมา
นรินอยู่ที่สอง
อาออกมาสิครับ
นรินทร์พรอยู่ตรงไหนอ่ะ
อาออกม สาม
เราอยู่ข้างหลังพิม
ไปออกตัวเอกออก
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ตัวเอกออกไป
เราก็ต้องเปลี่ยนข้างร่อนอย่างนี้เลย
แข็งๆดีกว่า ร่อนๆแล้วเดี๋ยวจะหล่นแข็งๆมันก็ดูไม่ค่อยสวยหรอกแต่มันก็ยังสวยกว่าที่จะ
อะไร
เห็นนกกระดาษที่มันปลิวลม
แล้วก็ไม่ต้องร่อนก็จีบเลย
ไปเลย
ซ้ายหาง
ขาซ้าย
เร็วหน่อย1 2 3 4ไปถ้า4ทีพอ1 2 3 4ไปแทงเลย
สี่
ถอนขวา
ถอนขวา
ยกแตงเนี่ยเขารอออกอยู่ครับ ดีมาก
บินเลย
ก็ไปต่อซ้ายใช่ไหมคะก็ต้อง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
พี่พิมพ์มาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วพี่พิมพ์มาอยู่ข้าง
พี่พิมพ์ต้องอยู่ตรงนั้นเลยไง
ต่อขึ้นมาแล้วก็หยุดเลย
พี่พิมพ์บินแล้วพี่พิมพ์อยู่กับที่เลยไม่ต้องอ้อม
พี่พิมพ์จอดเลย
เมื่อกี้บินออกไปปุ๊บจอดเลยพี่ไก่เขามานี่ไง
เกะกะไม่นั่น
ที่บินมาถึงจุดก็ครึ่งวงเอง
น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อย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 ไป น้อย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  นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยสามทีหนึ่ง
นี่น้อย นี่น้อย นี่น้อย
สองนี่น้อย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 น้อยน้อยนี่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 น้อยพี่ที่ปากน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย นี่น้อย นี่น้อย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 น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อย คุณจรวรรณจะช้าไป ช้าช้าไปจังหวะ
พี่
แล้วหันเลย
หันแล้วจีบเลย
จีบก็หัน
นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยเดินขึ้นน้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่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 น้อยเดินเร็วครับถ้าเดินช้าเดินจะไปไม่ได้พี่ไก่จะไปไม่ทัน
มาหลังนะ
12 จังหวะต้องเดินให้พ้น
ไม่เหมือนน่ะต้อง
พี่ต้องสวยมาก
ไม่งั้นเราต้องเดินแค่นี้คนว่าเขาจะเดินไม่ทันแน่
ขาเจ็บ
ไม่เขาจำไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเจ็บ
ยาวๆเนี่ย
ลืม อ่ะพย อย่างนี้เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12กลับ ไม่ต้องสวนจะสวนไหม
สวนเดินสวน
กลัวเขาไม่ขึ้นไงมันแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าวันจริงถ้าเราแก้ปัญหาไว้ก่อน
มันก็เยอะแยะเนาะ
มาคุณพี่พิมพ์
น้องเก๋วิ่ง
เอาใหม่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ออกไปโชว์ตัวไหม
ไม่เอาไม่ลองเดี๋ยวเอาแบบพื้นๆไปเลย
วิ่งออกไปโชว์ตัว
แบบสวยๆนะคะ
เอาแบบที่ไม่คิดว่ามันจะต้องผิดได้แน่
จิบแล้วอยู่กับที่
อ่ะไป
มัน
เดิน
แล้วก็อยู่ที่ไป
1 2
ที่มา
อยู่ข้างหลัง
แล้วอยู่ข้างหลังไปเหรอ
ไปเดิน
หนึ่งสองสาม
1 2 4 5 6ก็ต่อยจิ้มตรงไม่ต้องสะบัดจิ้ม
ห้า เจ็ด แปดเก้าสิบ 11 12
10 กลับ 1
หนึ่งสองสาม
แค่นี้พอ เดินมาชนแล้วก็ออก
พี่ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเองรำอันนั้นก็ไป1 2 3 4 1 2 3 4นะ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วอันนี้ป้าต่อยต้องเป็นแถวตอนหรือ
หนึ่งสองสามสี่
ไป
ไปตามพี่พิมพ์อ๋อเป็นวี
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
เดินดึงดึงดึงตึงตึงดึง ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง มาดิจะทำให้พร้อมกันลอง
เดินเดินเดินซ้ายก่อนเดินเดินเดิน
ไปดูวิดีโอไหนมาที่มันไม่พร้อมกันอ่ะไม่เอาเอาลองรำพร้อมกันเพราะเรารำถ้าเรารำไม่เหมือนกันไม่ได้เดี๋ยวเราผิด น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 จริงๆอันเนี้ยถอยหลังจะดีมากเลยล่ะ
ได้
ไม่ตัวเอกอะ ถ้าถอยหลังปุ๊บมันจะวิ่งไปข้างหลังง่าย พอถอยหลังถอยไปใช่ปะน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย พอมาอยู่
มาอยู่ตรงกลาง
ไม่เราวี
ก็แหวกไปเลย
เราก็ดึงของเราอยู่กับที่ไง
ไม่ใช่อยู่นี่ก่อนมาอยู่ข้างหลัง ถ้าตัวเอกอยู่ข้างหลังเนี่ยจบปุ๊บเนี่ยพอเราปาด ปุ๊บยื่นปุ๊บมันก็จะวิ่งแค่นี้ไง มันไม่ต้องวิ่งขึ้นมา
หลัง หลังเดิน
ใช่ เพราะว่าตัวใหญ่ด้วยวิ่งวิว แต่ถ้าใช้ชุดเวเนเซียใส่ตัวใหญ่ได้ เพราะว่าชุดเขาอยู่ตัวใหญ่แล้วตัวเล็ก เนี่ยต้องใส่เด็กของพี่พิมพ์ อ่ะไปเมื่อกี้นับที่2ใหม่
ขึ้นมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12กันกลับ1 2 3 4 5 6 7 8 9พี่ไก่เอ้ยป้าต่อยอยากเข้าไปหลังพี่พิมพ์
ไปกักกักกัก ไม่มีใช่ไหม
วีอยู่10 11 10 12 ดื้อดื้อดื้อ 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 ดื้อน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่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 น้อยยืดยุบวิ่ง
เป็นแถวเฉียง
เนี่ยมันจะวิ่งเข้าง่าย มันจะวิ่งไปง่ายกว่า
ที่จะทำแบบนี้เนาะ
แถวนี้เสร็จขึ้นมาแถวเท่านี้ แต่ ไปส้นวางใต้เข่าเดี่ยวเท้า ยืดยุบแล้วก็ก้าว หมุนตัว มองตัวจับ
แตะ
เปลี่ยนข้างแบมือ ม้วนมือ แทง หลบเข่ายืดยุบขยันเท้าออม พี่พิมพ์ด้านหลังไว้อ่ะเกี่ยวตัวก่อน หมด ปรับเท้าซ้าย ยก ยืดแทง ชักเข้า1 2กี่ที
3
กี่ที
4 5
กี่ทียืด
7 8
6กระเทเล่ มาข้างหน้ามือยังไง
มือสดสะสม
อันเนี้ยเบสิกเลยยับตัว6จำไว้เลยเพลงหน้าพาดอะไรก็แล้วแต่6หมด5ยืด6เบสิกอ่ะคือต้องยับ6เพลงหน้าพาดก็เหมือนกันเพลงติ้งต่องก็จะมี12มี6ถ้าจังหวะยาวก็12ถ้าสั้นก็6นะครับจำไว้ด้วยเอาใหม่ปาดมือมาเชิด เชิดเลยวิ่งออกมา ปาดมา ยกเท้า ลง ยืดยุบวิ่งแถวเฉียง ก้าวขวา ขึ้นซ้าย แค่นี้ก่อนทำได้ไหมแค่นี้ทำตั้งแต่แรก เชิดวิ่งมา ปาดมือยกเท้า ยก ต้องยกก่อนดิทำไมไม่ไปเลย
ซ้าย
ลำดูคนหน้าคนหลังด้วยเอาใหม่วิ่งมาปาดมือขวาก่อนเริ่มต้นเชิดปาดมือขวามาก่อนปาดมือขวาก่อน วิ่งมาปาดมือขวาปาดขวาไปปาดซ้าย ยกขึ้น นี่ไงปาดมือขวาเนี่ย ขวายกปาดซ้าย แล้วก็เดี่ยวเท้าเอาแค่นี้ทำให้ได้แค่นี้ก่อน1 2 3ไปปาดขวา ปาดซ้าย ขึ นคุณจารุวรรณทำไมทำตรงข้ามคนอื่นเขาอะ เอาใหม่อีกทีนึง
ปาดขวา
ปาดขวานี่ขวาอยู่นี่มือขวา มือขวาปาดขวามาเนี่ยเขาเรียก
ขวา
ปาดซ้าย
ซ้าย
ต้องยกด้วยนะครับไม่ได้ปาดมาเนี่ยปาดมาก้าวใช่ไหม ยกขึ้นตั้งท่าก่อน แล้วก็ค่อยลง ยืดยุบให้ยืดยุบจะได้ดูคนหน้าก็คือคุณจารุวรรณ ถ้ายืดยุบช้าก็ไม่ทันเพลง เพราะว่า
ต้องเปลี่ยนมุมจากตรงนั้นที่พี่วิ่งมาข้างหลัง แล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนมุมตอนนี้เปลี่ยนให้ไปอยู่ข้างหลังอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องวิ่ง เจ็บเท้าไม่ใช่เหรอครับก็ให้อยู่ที่หลังเลยไม่ต้องวิ่งแล้ว
ปัดขวา
อ่า
ซ้าย
ปาดขวา
ขวา
ยกซ้ายยกเท้าขวาขึ้น วางเอาใหม่ ทำแบบช้าๆเลย หมดนะ ปาดมา ยกเท้าซ้ายขวาขึ้น ไปปาดซ้าย
ปัดซ้าย
ยืด
ไม่หัน
ยุบ ยืดยุบก่อนเพื่อจะรอให้เขาหันมา เสร็จแล้วก้าวขวายกซ้าย อันนี้ตัวตรง
มืออีกครึ่ง
เท้าดูนะเดี่ยวเท้าไม่ได้แปะ เท้าไม่ได้แปะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแปะเท้า
ส้นมาแปะ
แบบเขมร
เอาส้นมาชน
อันนี้เราแค่เดี่ยวเท้าเอาส้นวาง
เอาผ้าถุง
ใต้เข่าเอาส้นวางใต้เข่า เปิดส้นเท้าขึ้นจะสวยมาก เสร็จยืด ยุบแล้วค่อยก้าวกว้างๆกลับตัว เอาใหม่ตั้งแต่ตอนแรกปาดมือ ปาดมาปาดขวาปาด ก้าวเนี่ยไม่ทันทำไม
แล้วก็
ซ้อมก่อนรอก่อนช้าๆครับ ไปวิ่งออกมาเป็นแถวเฉียงก่อนแถวเฉียงก่อนแถวเฉียงวิ่งแถวเฉียงเสร็จปาดไป ยกเท้าขวา ชี้เท้าไปข้างหน้าสิครับยกตัวนายเท้าชี้ไปข้างหน้า ก้าวไป
เกี่ยว
เอาใหม่ อีกทีหนึ่ง
ยก
นี่แค่ท่าปาดมือเองนะเนี่ย เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ช้าๆปาดมาปาด
ยกก่อนไหมคะ
ยังไม่ยก
ปาดนี่ไม่ได้ให้ยกก้าวมาเลยวิ่งมาเป็นแถวเฉียงก่อน วิ่งมาเป็นแถวเฉียงถูกไหม เมื่อกี้บทนี้ก่อน น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาปาดนี่มาวิ่งมาวิ่งมาทางนี้ ยกเท้าขึ้น ลง เวลาลงไม่ตีไหล่ อย่างนี้เขาเรียกว่าตีไหล่มาข้างหน้าแต่แขนข้างเวลาเราให้คนดูอ่ะ มาวิ่ง ข้างนี้ แล้วก็ แตะเท้า เอาใหม่วิ่งมาข้างนี้หดข้างนี้ไว้ หดข้างนี้ไว้นะคะ เสร็จ วิ่งบาดมา ยก ก้าว ยืด ยังไม่ทันยืดยุบเลยหมุนมาแล้วยืดยุบหันมาเลย แตะเท้าครับ ยืดยุบก้าว ม้วนตัว หมุนตัวมาเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งแตะ ยังไงต่อ
แล้วก็
ทำไมรำตรงข้ามกับครูอ่ะมันมองไม่เห็น
แล้วก็ก้าวลงมาขยันขยัน
เอามาทีหนึ่งช้าๆไหวไหมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าพักก่อนสมองปิดแล้ว ความจำได้15 นาที
ตอนแรกนี่อันเก่าใช่ไหมสอง